สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกันดานะคะสำหรับคลิปนี้จะพามาทำโดนัทค่ะ โดนัทยางรัดผมนะคะทำง่ายๆทำเองใช้เอง ได้นะคะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นโดนัทเล็กๆนะคะ เพราะว่าผมน้อยๆนะผมไม่เยอะค่ะ สำหรับคนที่ผมน้อยๆนะคะ ผ้าของเราวันนี้จะใช้เศษผ้า เศษผ้าวันนี้จะมีความกว้างอยู่ที่สามนิ้วค่ะ ความกว้างของเศษผ้าอยู่ที่สามนิ้ว เอาแค่สามนิ้วนี่ก็พอนะคะ เพราะว่าจะทำเป็นโดนัทเล็กๆเนาะ ก็สามารถทำตามไปพร้อมๆกันเลยได้เลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ความสำหรับความยาวของผ้านะคะ วันนี้จะใช้ที่ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ จะพับครึ่งนะคะ พับครึ่งผ้าแล้วก็ตัดไปที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ พับครึ่ง ให้ได้ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ตัดตรง สิบเอ็ด นิ้วตรงนี้นะคะ พอกางผ้าออกมาก็จะเป็น ยี่สิบสอง นิ้วเนาะ ตัดตรงนี้เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ลืมค่ะ ลืมกรรไกร หากรรไกรก่อน ตัดตรง สิบเอ็ด นิ้วเลยนะคะ พอเรากางผ้าออกมาก็จะเป็น สิบสอง นิ้วนะคะ นี่ตัดผ้าเสร็จแล้ว เราก็จะทำเอาผ้าหน้าดีประกบกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บ หัว เย็บปิดนะคะ เย็บปิดตรง เย็บติดกันเลยค่ะ จับผ้าหน้าดีประกบกัน แล้วก็เย็บผ้าติดกันเลย ขออนุญาตย้ายกล้องนะคะ วันนี้เราจะใช้เศษผ้าความกว้างอยู่ที่ สาม นิ้วค่ะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ ทำแบบละเอียด ทำแบบช้าๆเลยค่ะ ทำตามไปด้วยกันได้เลยนะคะ เริ่มเย็บแล้วก็ ย้ำด้ายนิดนึงนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ด้ายเขาหลุดเนาะ อันนี้เย็บจับผ้ามือเดียวนะทุกคน เพราะว่าอีกมือนึงจับขาตั้งกล้องไว้ ต้องขอโทษโปรดอภัยด้วยนะคะ ถ้ามองไม่ค่อยเห็นชัด ย้ำไว้นิดนึงค่ะ เห็นไหมทุกคนได้แล้ว เย็บติดกันแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมา ทำการเย็บ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะ เราจะต้อง นี่จับผ้าตรงนี้นะคะ จับผ้าตรงสองด้าน ด้านที่อยู่ด้านบนนะคะ จับม้วนไว้ แล้วก็สองชิ้นที่อยู่ด้านล่าง จับประกบกันแบบนี้ค่ะ ทำช้าๆ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราก็จะเริ่ม เริ่มเย็บตรงตะเข็บค่ะ ยึดตะเข็บไว้ให้เขาตรงกันเนาะ เย็บไปให้สุดเลยค่ะ จัดผ้าเห็นไหมทุกคน ผ้าม้วนไว้ข้างในนะคะ ชิ้นหนึ่งแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ อย่าลืมนะคะ สำคัญ อย่าลืมย้ำได้นิดนึง เห็นไหม ห่อไว้ด้านในแล้วก็ผ้าชิ้นด้านนอกห่อไว้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บเฉพาะผ้าชิ้นด้านนอกค่ะ เย็บไปให้สุดวงเลยนะคะ ก็ทำไปช้าๆ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ อีกมือนึงก็จับขาตั้งกล้องค่ะ ก็เลยช้านิดนึง ช้ากว่าปกตินิดนึง ก็ช้าๆก็ดีแล้วเนาะ จะได้มองทันนะคะ ทำไปด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเย็บสุดไม่มีที่จะเย็บแล้วเราก็จะดึงค่ะ ดึงออกมา ดึงออกมา เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ดึงให้เห็นชัดๆ นี่แล้วก็จัดผ้านะคะ จัดผ้าแล้วเราก็พยายามดึงมันออกมาค่ะ ดึงออกมาเพื่อที่เราจะได้เย็บ ต่อไปให้มันสุดนะคะ ลำบากนิดนึงไม่มีคนถือกล้องให้นะคะ เนี่ยดึงออกมาแบบนี้เลยนะทุกคน เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ห่อไว้ข้างในเหมือนเดิม ห่อผ้าเข้าไว้ด้านในเหมือนเดิม แล้วเราก็จะเย็บนะคะ เย็บอันนี้ดึงผ้ายาวล้นออกมานิดนึง เย็บ ให้ไปถึงตรงที่เราเย็บไว้ตอนแรกนะคะ แต่ไม่ให้เย็บปิดนะ เหลือ เหลือช่องไว้ประมาณ ให้เหลือช่องไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับเอาผ้าด้านในออกมาได้เนาะ เย็บปิดแต่ไม่ให้ปิดหมดนะคะ นี่จะมาถึงตรงที่เราเย็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ ตอนที่เราเริ่มต้นไว้เนาะ ก็เหลือช่องไว้ เหลือช่องไว้นะคะ ดูดูทุกคนนี่ตรงนี้ที่เราเริ่มต้นไว้นะคะ เว้นช่องไว้ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เว้นช่องไว้เพื่อที่เราจะดึงผ้าด้านในออกมา ย้ำได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ เดี๋ยวเราจะใช้ประคีบนะคะ ดึงออกมา เห็นไหมทุกคนมีรู เราเหลือรูไว้นะคะ เราก็จะนี่เย็บเสร็จแล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดึงผ้าออกมานะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แชร์ออกไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะคะ เผื่อจะมีประโยชน์นะคะ เผื่อจะมีประโยชน์ นำไป เศษผ้าอะไรก็ได้ค่ะทุกคน ทำเศษผ้าอะไรก็ได้เนาะ นี่ได้มาแบบนี้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาร้อยเชือกค่ะ ร้อยยางนะคะ จะเอายางใส่เข้าไป อุปกรณ์ของเราก็คือนี่เลย แหนบนะคะ บ้านใครก็น่าจะมีเนาะ แล้วก็เรามียาง การซื้อยางมายางของการจะเป็นหกมิลนะคะ ยางหกมิลเนาะ นี่ใส่ไปตรงนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ใช้แหนบนั่นแหละค่ะ ใส่ไปตรงรูนะคะ รูที่เราเว้นไว้เนาะ ตรงไหนเอ่ยรูหาเจอไหม อ่าเจอแล้ว นี่เห็นไหมคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ก็ค่อยๆแหย่เข้าไปนะคะ ดันออกไปให้ทะลุอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ทำใช้เองหรือจะทำขายก็ได้นะคะ แบบคลิปที่เคยทำให้ดูนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือ จะเอายางเย็บไปพร้อมกับผ้าเลยเวลาดึงผ้าออกมานี่ก็คือยางจะอยู่ข้างในเลยนะคะ ไม่ต้องมาสอดยางแบบนี้เนาะ เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูอีกทีค่ะ นี่เห็นไหมทุกคนได้แล้ว เราก็จะดึงออก เอายางออกนะคะ แล้วเราก็จะมา ตัดยางค่ะ ตัดยางแล้วก็มัด ก็กะเอานะคะ กะเอาว่าชอบ แน่นหรือว่าชอบหลวมแบบไหนก็กะเอานะคะ จัดยาง จัดผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ดูสวยงามแล้วเราก็จะตัดยาง โอเคแล้วเราก็จะตัดนะคะ ตัดค่ะ แล้วก็ทำการมัดเลยนะคะ มัดตรงนี้มัดให้แน่นๆนะคะ อย่าให้หลุดได้นะคะ นี่เลยค่ะ มัดให้แน่นๆ ออกมาก็จะได้เป็นยาง โดนัทแบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำใช้หรือจะทำขายก็ได้นะคะ สร้างอาชีพเนาะ เศษผ้าอะไรก็ได้ค่ะ เศษผ้าอะไรก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวยไหมคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ